สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้เรามาให้ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ขอให้ได้นะคะคืนนี้นะคะออกพรุ่งนี้เช้า ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ ก็จัดไปตามนี้เลยเด่นๆของเขานะคะ ขอให้ได้ของให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิด ทุกๆคนนะคะตัวนี้ แล้วเราจะจัดให้สัก6 7 8 ชุด 8 ชุด 3 ตัวนะคะ เด่นของเขานะคะ ได้จัด2ชุดให้ก่อนนะคะ2ชุดเด่นๆของเขานะคะ เด่นนะคะตัวนี้ แล้วก็เด่นรองก็8ชุดข้างล่างนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ8ชุดนะคะเด่นมากมายก็ข้างบนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจัดให้3ตัวนะคะอีกเด่นๆก็2 4 5นะคะ207ค่ะ248นะคะ แล้วก็เป็น458นะคะ นี้ไป8นะคะ458แล้วก็จะเป็น นี้ไป902นะคะ952นะคะ942นี้ไปเป็น9นะคะ นี่เลยค่ะเลขที่น่าจะมา3ตัวนะคะ3ตัว4 5 6 7ชุดค่ะตรงโต๊ดนะคะตัวนี้10บนก็ตามนี้เลยนะคะเด่นมากมายสายรูดนะคะ สายรูดวันนี้นะคะขอจับที่2 4 5 4 2 5ค่ะ4 2 5 2 4 5นะคะ2กับ5ค่ะเด่นนะคะ เด่น2 5นะคะ ฟัน2ค่ะฟัน2นะคะ ถ้า0มาก็ลากไปเลยนะ20นะคะ50แล้วก็ลากกัน24กับ25นะคะตัวนี้ แนวทางตัวเลขนะคะดาวโจนส์ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ ทั้ง2ดาวนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดนะคะทุกๆคน โอ้วันนี้เจอนี่ค่ะ มาให้ช้าเนี่ย งูเยอะค่ะงูเข้าเครื่องซักผ้าเดี๋ยวเขาต้องไปต่อกัน ทำไงดีไม่รู้ค่ะน่าจะ พรุ่งนี้แหละวันนี้ไม่ไหวไม่มีคน ไม่รู้จะเรียกใครมาดูให้นะคะ อยู่กันสองตายายขอบคุณทุกคนค่ะ นะคะขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดค่ะบ๊ายบาย